สนับสนุนได้ที่ ทรูมันนี่ 064-203-9152 One Piece ฉันอัญเชิญไรเดนโชกุนตั้งแต่เริ่มต้น บทที่ 211-220 บทที่ 211 เอสทำตามใจตัวเอง ดังคำกล่าวที่ว่าเมื่อสิ่งใดผิดปกติย่อมต้องมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ตามบุคลิกของชวงยูคองยี่อิงเขามีความสามารถในการผูกขาดธุรกิจเอสคอร์ตทั้งหมด และเขาควรดำเนินการทันทีเพื่อแย่งธุรกิจจากพวกเขา เหตุใดชวงยูคองยี่อิงถึงเงียบตอนนี้ เรื่องนี้ไม่สอดคล้องกับตัวละครของชิโมสึกิโซราอิงเลยสักนิดเป็นไปได้ไหมว่าชิโมสึกิโซราอิงมีแผนการลับๆซ่อนอยู่ หนวดขาวครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแต่ไม่เข้าใจคำตอบจึงได้แต่โบกมืออย่างหมดหนทาง ขอให้สมาชิกกลุ่มโจรสลัดทุกคนอย่าทำอะไรหุนหันพลันแล่นและอย่าไปยั่วโทสะชิโมสึกิโซราเอะ จากนี้ไปจะไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ก่อปัญหาให้กับชวงยูคองยี่อิงได้อีก ใครก็ตามจากหน่วยพิทักษ์โลกมนุษย์อยู่ให้ห่างๆไว้ ฉันรู้สึกว่าซวงเยโวคงอิงมีบางอย่างซ่อนอยู่ในมือ เอสไม่พอใจมากหลังจากได้ยินสิ่งที่หนวดขาวพูด ในความเห็นของเขาความแข็งแกร่งส่วนบุคคลของชิโมสึกิโซรายานั้นแข็งแกร่งมากจริงๆแต่ก็ไม่ถึงขั้นที่พวกเขาหวาดกลัวเธอ ฉันมีความสามารถเต็มที่ที่จะคว้าธุรกิจจากชวงยูคองยี่อิง หากพวกเขาไม่ดำเนินการธุรกิจเอสคอร์ตจะถูกชวงยูคองยี่อิงแย่งไปจริงๆ พ่อ พวกเรา เอสกำลังจะโน้มน้าวพ่ออีกครั้งหวังว่าพ่อจะลงมือทำอะไรได้บ้าง เขาไม่สามารถนั่งเฉยๆปล่อยให้ซวงเยโวคงอิงจัดการธุรกิจทั้งหมดได้ ทันทีที่เอสพูดสิ่งนี้หนวดขาวก็โบกมืออย่างใจร้อน หยุดพูดได้แล้ว ห้ามมีให้ใครมายั่วโมโหซวงเยโวคงอิงจนกว่าพวกเขาจะรู้ว่าเขากำลังวางแผนร้ายอะไร หนวดขาวพูดอย่างนั้นแล้วจากไป เอสมองดูหลังของหนวดขาวที่ถอยห่างออกไปและถอนหายใจอย่างหมดหนทาง พ่อแก่แล้วจริงๆและระมัดระวังมากขึ้นเรื่อยๆเขาไม่มีความทะเยอทะยานเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว เอสหันกลับมาและเรียกลูกน้องของเขาทั้งหมดมา จากนั้นพูดด้วยสีหน้าเย็นชา เจ้าเฒ่าแก่ก็แก่แล้วดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่เขาจะระมัดระวัง แต่ข้าไม่สามารถยอมรับสิ่งนี้ได้ ลูกน้องของเอสพูดด้วยเสียงเบา แล้วคุณหมายความว่ายังไง ทำเลยสิ เอสพยักหน้าและกล่าวว่า ข้ารู้เส้นทางที่แน่ชัดของสินค้าของซวงเยโวคงอิงแล้วรีบสกัดกั้นนางกลางอากาศกันเถอะ หน่วยพิทักษ์โลกของหญิงฟ้าน้ำแข็งไม่ใช่หรือว่ามีชื่อเสียงที่ดีมาตลอด เราต้องการแสดงให้พ่อค้าเหล่านั้นเห็นอย่างชัดเจนว่าหญิงฟ้าน้ำแข็งนั้นไม่ได้มีอำนาจเหนือทุกสิ่ง เราต้องการทำลายชื่อเสียงของหญิงฟ้าน้ำแข็ง ลูกน้องของเอสไม่มีข้อโต้แย้งใดๆพวกเขาทำตามคำแนะนำของเอสมาโดยตลอด และนอกจากนี้พวกเขายังมีข้อตำหนิเกี่ยวกับความอดทนของพ่อของพวกเขาอีกด้วย ตอนนี้ที่เอสเป็นผู้นำทางเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาจะติดตามเอสและเริ่มดำเนินการ เอสได้รู้เส้นทางของชิโมสึกิโซรายะไว้ล่วงหน้าแล้วและพวกเขากำลังซุ่มโจมตีอยู่ครึ่งทาง ตราบใดที่เรือของชวงยูคองยี่อิงแล่นผ่านที่นี่เขาก็สามารถหยุดชวงยูคองยี่อิงได้อย่างแน่นอน ขณะนี้ชิโมสึกิโซรายะกำลังควบคุมดูแลลูกเรือในการบรรทุกสินค้า คุณต้องระวังอย่าทำให้สินค้าของลูกค้าเสียหาย เรารับเงินของพวกเขาไปดังนั้นเราจึงต้องให้บริการที่ดี หน่วยผู้พิทักษ์โลกมนุษย์ของเรา 0.4 มุ่งมั่นที่จะยึดครองโลกด้วยทัศนคติการบริการนี้ ถ้าใครทำให้ลูกค้าไม่พอใจอย่าโทษฉันว่าหยาบคาย ลูกค้ามีความพึงพอใจกับทัศนคติการบริการของชิโมสึกิโซราเป็นอย่างมากและรู้สึกว่าพนักงานส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ท้ายที่สุดแล้วชวงยูคองยี่อิงก็ให้ผลประโยชน์แก่พวกเขาเพียงพอแล้ว และพวกเขาไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธชวงยูคองยี่อิง ในไม่ช้าด้วยความพยายามร่วมกันของลูกเรือ สินค้าทั้งหมดก็ถูกผลักขึ้นเรือลำเดียว 212 รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะทำมัน การขนสินค้าทั้งหมดลงเรือลำเดียวมันเสี่ยงมาก ใครอากังวลนิดหน่อยแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นล่ะ แล้วถ้ามีคนมาปล้นเราจะทำอย่างไร ความสามารถในการต่อสู้ส่วนตัวของชิโมสึกิ โซรายิงและคนอื่นๆก็มีเพียงพออยู่แล้วดังนั้นไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย แต่แล้วสินค้าล่ะ ถ้าของหายระหว่างการรบจะทำอย่างไร พวกเขาจ่ายค่าขนส่งแพงมาก ถ้าสินค้ามีปัญหาชื่อเสียงที่พวกเขาสร้างมาอย่างยากลำบากจะเสียหายไหม ไกอาพูดด้วยความกังวลเล็กน้อยซวงเยโว่คงอิงเราควรสร้างการปลอมตัวขึ้นมาหรือว่าขนส่งสินค้าเหล่านี้แยกกันดี อย่าเอาไข่ทั้งหมดใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวนี่มันภูมิปัญญาขั้นพื้นฐานไม่ใช่เหรอตอนนี้เราส่งไข่ทั้งหมดลงเรือลำเดียวกันแล้วความเสี่ยงมันสูงเกินไป ชิโมสึกิโซร่ายมองดูใบหน้าที่เป็นกังวลของไกอาแล้วหัวเราะออกมา ความกังวลของไคอานั้นมีเหตุผลอย่างไม่ต้องสงสัยมหาสมุทรนั้นกว้างใหญ่และไร้ขอบเขตและไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในความมืดมิด หากใครมีเจตนาไม่ดีจริงๆก็จะป้องกันได้ยากมาก อย่างไรก็ตามซวงเยโว่คงอิงไม่ได้กังวลอะไรแต่นางกลับต้องการใช้โอกาสนี้ล่อลวงคู่ต่อสู้ลับทั้งหมดออกไป ทุกคนรู้ว่าชงยูคงอี้อิงมีสินค้ามากมายที่ต้องขนส่งร่วมกันและผู้ที่มีเจตนาแอบแฝงจะไม่พลาดโอกาสนี้ แค่ตั้งกลุ่มเป็นกระเป๋าแล้วรอให้กระต่ายมาก็พอ ชิโมสึกิโซร่ายาพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องกังวลฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นฉันจงใจปล่อยข่าวนี้ออกไปเพื่อตามมาหาคนที่ก่อปัญหา ไกอาขมวดคิ้วและถามด้วยความสับสนล่อให้งูออกจากรูเหรอ ชิโมสึกิโซร่ายายิ้มและตบไหล่ไคอาเบาๆโดยไม่พูดอะไรอีกเขาสั่งให้เรือออกเรือและเตรียมตัวออกเดินทางทันที ในเวลานี้ทะเลสงบนิ่งไร้คลื่นมองแอร์วบแรกทะเลและท้องฟ้าเป็นสีเดียวกันซวงเยโว่คงอิงนั่งอยู่ในห้องกัปตันมองทิวทัศน์อันงดงามเบื้องหน้าแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม เพลิดเพลินกับวิวนี้ไปสักพักเถอะเดี๋ยวจะไม่ได้ชมอีกแล้ว หลังจากได้ยินเช่นนี้ไคยะก็เข้าใจสิ่งที่ชิโมสึกิโซราอิงหมายถึงดูเหมือนว่าชิโมสึกิโซราอิงมั่นใจว่ามีคนกำลังมาก่อเรื่องวุ่นวาย ไกอาสามารถสั่งลูกเรือทั้งหมดให้เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ได้เท่านั้นและไม่ควรละเลยเรื่องนี้ ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมหากเจอพวกก่อกวนต้องรีบเข้าต่อสู้ทันที ทันทีที่ชิโมสึกิโซราอิงและลูกเรือเข้าสู่เขตทะเลที่กำหนดไว้เอสก็มองเห็นชิโมสึกิโซราอิงแล้วเอสกล่าวด้วยสีหน้าเย็นชาขณะมองเรือของชิโมสึกิโซราอิงที่กำลังแล่นไปข้างหน้า ตามพวกเขาไปทันทีชวงยูเขางี้อิงมาถึงแล้วดูเหมือนว่าข่าวกรองของเราจะถูกต้องชิโมสึกิโซราอิงได้บรรทุกสินค้าทั้งหมดไว้ในเรือลำเดียวแล้วนี่เป็นโอกาสอันดีที่ชิโมสึกิโซราอิงจะทำลายพวกมัน ผู้พิทักษ์โลกวันนี้ข้าจะทำให้เจ้าเสื่อมเสียชื่อเสียง917เอสยังชัดเจนมากว่าด้วยความแข็งแกร่งของเขาเองการจะฆ่าชิโมสึกิโซราอิงได้นั้นยากมากแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เขาไม่ได้คิดที่จะฆ่าชวงยูเขางี้อิงเลยตราบใดที่เขาสามารถสร้างปัญหาให้กับชวงยูเขางี้อิงได้ คราวนี้ชิโมสึกิโซราอิงยืนกรานที่จะบรรทุกสินค้าจำนวนมากขนาดนั้นลงเรือลำเดียวนายจ้างคงกังวลมาก หากชวงยูเขางี้อิงล้มเหลวเรือสินค้าหลายลำคงไม่ไว้วางใจเรือคุ้มกันของชวงยูเขางี้อิงอีกต่อไป นี่คือผลลัพธ์ที่เอสต้องการเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของชิโมสึกิโซระ หากคนส่วนใหญ่ไม่เชื่อในตัวเขาอีกต่อไปแล้วเอสและทีมของเขาจะมีธุรกิจอะไรไม่ใช่หรือ เอสพูดพร้อมรอยยิ้มซวงเยโว่คงอิงข้าสงสัยว่าเจ้าจะยังทำตัวประมาทเช่นนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหน213ทะเลเดือดหลังจากเรือของชิโมสึกิโซระเข้าไปในกับดักที่เอสวางไว้ทะเลที่แต่เดิมสงบก็กลับปั่นป่วนขึ้นมาทันที วังน้ำวนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนผิวน้ำทะเลการแสดงออกของชิโมสึกิโซระยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักเธอยังคงผ่อนคลายเธอเพียงหันกลับมาและพูดอะไรบางอย่างกับไกอา ฉันมาแล้วการแสดงของแคย่าไม่ได้สงบเท่ากับของชิโมสึกิโซราย เขาชักดาบออกมาและรีบวิ่งออกจากห้องกัปตันทันใดนั้นเขาก็ขึ้นไปถึงยอดเสากระโดงเรือและเฝ้าสังเกตสถานการณ์โดยรอบ วังน้ำวนขนาดใหญ่ดึงดูดเรือต่างๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องและตรงกลางวังน้ำวนนั้นก็มีปลาหมึกยักษ์ตัวหนึ่งพุ่งขึ้นมาอย่างกระทันหัน กรงเล็บขนาดใหญ่พุ่งตรงไปที่เรือเรียกเคยะชักดาบพุ่งเข้าใส่ปลาหมึกยักษ์ทันใดนั้นเคยะก็ตัดเล็บปลาหมึกยักษ์ออกด้วยแสงเย็นเฉียบ เอสที่เฝ้าดูการต่อสู้จากด้านข้างยิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นอาการของเคยะ ตามที่คาดหวังจากเอสชื่อเสียงของเขาสมกับชื่อเสียงของเขาจริงๆ ความสามารถในการต่อสู้ส่วนตัวของเคยะนั้นแข็งแกร่งสมกับที่ตำนานกล่าวไว้เอสถามตัวเองว่าหากพวกเขาเผชิญหน้ากันจริงๆผลลัพธ์ก็คงจะไม่แน่นอน น่าเสียดายวันนี้เอสไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อสู้ เขาแค่อยากก่อเรื่องวุ่นวายส่วนเจ้าปลาหมึกยักษ์นั่นก็แค่ตัวล่อเท่านั้น จุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาคือการทำลายเรือของชิโมสึกิ โซราโยชิ เอสมาถึงชายหาดแล้วกระโดดลงสู่ทะเลทันที ไม่นานเขาก็หายลับไปในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เงียบสนิท ท่ามกลางความโกรธเกรี้ยวเอสก็เดินเข้าไปหาเรือของชิโมสึกิ โซราอย่างเงียบๆ เคยะกำลังต่อสู้กับปลาหมึกและไม่สังเกตเห็นการกระทำของเอสเลย มากถึงขนาดที่เอสได้ถึงก้นเรือของชวงยูเขามี่อิงแล้วโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น เอสยิ้มอย่างเฉยเมยจากนั้นก็พูดอย่างตรงไปตรงมา ทุกคนพูดว่าชวงยูเขามี่อิงแข็งแกร่งมากแต่ในความคิดของฉันความระมัดระวังของเขาไม่ได้สูงขนาดนั้น เขาคงไม่ได้คาดคิดว่าฉันจะแอบเข้ามาที่นี่ในช่วงที่วุ่นวายนี้แน่ เมื่อเอสพูดจบแขนของเขาก็กลายเป็นลูกไฟทันที และน้ำทะเลรอบๆก็เดือดทันที หมัดไฟ เนื่องจากเป็นผู้ใช้ผลไม้เพลิงเปลวเพลิงของเอสจึงยังคงสามารถพวยพุ่งขึ้นมาได้แม้ในน้ำทะเล และเขายังมีความสามารถในการทุบหมัดของชิโมสึกิ โซราด้วยหมัดเดียวอีกด้วย หญิงจันน้ำแข็ง ไปลงนรกซะ เอสยิ้มเยาะและโบกหมัดเตรียมที่จะโจมตี หมัดของเขาได้ไปถึงขีดจำกัดแห่งความร้อนแรงแล้ว พร้อมที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเขา อย่างไรก็ตามในขณะนี้น้ำทะเลเดือดก็ค่อยๆเย็นลงและจู่ๆแสงสีม่วงก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าของเอส เอสคุณคงไม่คิดว่าจะหลอกฉันได้ด้วยกลอุบายง่ายๆแบบนี้หรอกใช่ไหม หลังจากได้ยินเสียงเย็นชาเช่นนี้ เอสก็หันกลับไปอย่างรวดเร็วแต่กลับพบว่าเขาถูกล้อมรอบด้วยแสงสีม่วงและไม่พบร่างมนุษย์ใดๆเลย จากเสียงก็บอกได้เลยว่าน่าจะเป็นชิโมสึกิโซราอิงนั่นเอง แต่ทำไมเขาถึงไม่สามารถระบุตำแหน่งที่แน่นอนของชงยูเขางีอิงได้ หญิงจันน้ำแข็ง คุณกำลังทำบ้าอะไรอยู่ คุณอยู่ไหน ซวงเยโว่คงอิงตอบอย่างเฉยเมย สายฟ้าสีม่วงทั้งหมดที่คุณเห็นคือฉัน ทันทีที่ชวงยูเขางีอิงพูดจบสายฟ้าสีม่วงก็โจมตีไก่ทันที เปลวไฟในมือของเอสดับลงอย่างสิ้นเชิงโดยไม่มีการต่อต้านใดๆ 214 ไม่ฆ่าแต่เป็นการไถ่บาป เปลวเพลิงอันร้อนแรงบนร่างของเอสดับลงอย่างสิ้นเชิง และก่อนที่เขาจะสามารถตอบสนองได้ เขาก็สูญเสียความสามารถในการต้านทานไปแล้ว เขาจ้องมองไปที่ชวงยูเขางีอิงด้วยความตกตะลึงงุนงงอย่างสิ้นเชิง เอสรู้มาก่อนแล้วว่าชิโมสึกิโซระมีพลังต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาก แต่ข้าไม่คิดว่ามันจะน่าตกใจขนาดนี้ พลังแห่งผลเพลิงของเขาจะไม่ถูกกระทบแม้ในน้ำทะเลเย็นๆ อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับสายฟ้าสีม่วงของชวงยูเขางีอิงมันก็ดับสูญไปโดยสิ้นเชิงโดยไม่มีการต่อต้านใดๆ ช่องว่างด้านความสามารถในการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นกว้างใหญ่เกินไป ไม่ว่าเอสจะลังเลที่จะยอมรับมากแค่ไหน ความจริงก็คือความจริง เอสพูดอย่างหงุดหงิดเล็กน้อยซวงเยโว่คงอิงไม่คาดคิดว่าคุณจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ต่อไปคุณจะทำอะไรกับฉันต่อไป ชิโมสึกิโซราอิงยังคงไม่ปรากฏตัวเธอเพิ่งจับเอสและนำตัวเขากลับไปที่ยาน 917 ปล่อยให้คนอื่นควบคุมเอส ชิโมสึกิโซรายิงกล่าวพร้อมรอยยิ้ม อย่ากังวลฉันจะไม่ฆ่าคุณ เขียนจดหมายถึงหนวดขาวเดี๋ยวนี้และขอให้เขาไถ่ตัวฉัน สำหรับเอสคำขอของชิโมสึกิโซราเจ็บปวดมากกว่าการฆ่าเขาเสียอีก ครั้งนี้เขากระทำโดยไม่ได้รับอนุญาตจากหนวดขาวและไม่เคยคำนึงถึงผลที่จะตามมาจากความล้มเหลวเลย มันคงเป็นเรื่องน่าอับอายเกินไปสำหรับเขาที่จะเขียนจดหมายถึงหนวดขาวเพื่อขอความเมตตาตอนนี้ เขาโบกมืออย่างเด็ดขาดและปฏิเสธคำขอของชงยูเขามี่อิงโดยไม่ลังเล ซวงเยโว่คงอิงตกอยู่ในมือเจ้าแล้ว ข้าไม่คิดจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ข้าฆ่าซะ เอสไม่ได้กลัวความตายเขาเพียงไม่อยากตายอย่างอับอายเท่านั้น เมื่อมองดูท่าทางดื้อรั้นของเอส ชิโมสึกิโซรายะก็ยิ้มเล็กน้อยและแทนที่จะซ่อนตัวเธอกลับค่อยๆเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอออกมา เขาเดินไปหาเอสแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่เป็นไรหรอกถ้าเธอไม่อยากเขียนจดหมายถึงหนวดขาว ฉันมีวิธีแจ้งให้เขาทราบ คุณรู้จักหนวดขาวดีทีเดียวพอเขารู้ว่าคุณหายไปเขาจะรีบมาช่วยคุณแน่นอน ขีด ใบหน้าของเอสเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาไม่อยากรั้งหนวดขาวไว้แต่เขาไม่คาดคิดว่าจะจบลงแบบนี้ หลังจากที่เอสถูกชิโมสึกิโซราจับกระแสน้ำวนบนพื้นทะเลก็สลายไปทันที ปลาหมึกยักษ์ก็ถูกไคอาหั่นเป็นชิ้นๆและหายไปในมหาสมุทรอย่างหมดสิ้น ผิวน้ำกลับมาสงบอีกครั้ง หลังจากจัดการกับปลาหมึกแล้วคาเอยะก็กลับไปหาชิโมสึกิโซระเมื่อเขาเห็นเอสเขาก็ตกตะลึง เมื่อกี้เขาไม่ได้สังเกตเห็นสัญญาณการต่อสู้ใดๆเลยแล้วชิโมสึกิโซระยะจัดการจับเอสได้ยังไงการต่อสู้มันเร็วเกินไป ซวงเยโวคงอิงเกิดอะไรขึ้น ชิโมสึกิโซระเยอธิบายให้ไคอาฟังด้วยรอยยิ้ม เอสใช้สัตว์ประหลาดทะเลตัวนั้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคุณ จากนั้นมันก็ลงมาหาเรือของเราและโจมตีเรา ฉันพบเขาแล้วและพาเขากลับมา คาเอยะขมวดคิ้วโชคดีที่ชิโมสึกิโซระยะตื่นตัวพอหากการลอบโจมตีของเอสสำเร็จ แล้วสินค้าทั้งหมดบนเรือก็คงจะสูญหายไปในทะเลอย่างแน่นอน โชคดีที่คุณตื่นตัวเพียงพอไม่เช่นนั้นคุณคงโดนเอสหลอกแน่ ชิโมสึกิโซระยะยิ้มและโบกมือจากนั้นจึงมอบหมายงานใหม่ให้กับไคอา โอเคไม่ต้องห่วงเอสหรอกตอนนี้เขาปลอดภัยดีกับฉันแล้ว รีบไปหาหนวดขาวเดี๋ยวนี้บอกเขาว่าข้าจับตัวลูกชายเขามาแล้ว และเขาควรเตรียมไถ่ตัวเขา 215 เจอกันที่อัลคาทราสในอีก 7 วัน การหายตัวไปของเอสไม่สามารถปกปิดได้นาน เนื่องจากเป็นกระดูกสันหลังของลูกน้องหนวดขาว เขาจึงเป็นผู้นำทีมที่2และต้องปฏิบัติภารกิจต่างๆมากมาย แต่หนวดขาวไม่ได้พบกับเอสมาหลายวันแล้ว และเขาอาจมีลางสังหรณ์ร้ายๆในใจก็ได้ เอสอยู่ไหนฉันไม่ได้เจอเขามา3วันเต็มแล้ว ฉันไม่ได้มอบหมายงานอะไรให้เขาเลย ทำไมเขาถึงหายไป ผู้คนรอบข้างเขาส่ายหัวด้วยความเขินอาย เป็นไปไม่ได้ที่จะรายงานการกระทำของเอสให้พวกเขาทราบ แต่สิ่งที่แน่ชัดก็คือเอสได้ออกจากกองเรือไปแล้วอย่างแน่นอน และไม่มีใครทราบว่าเขาอยู่ที่ใดแน่ เราไม่รู้ว่าเอสอยู่ที่ไหนแต่เขาไม่อยู่แถวนั้นแน่นอน ใบหน้าของหนวดขาวเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ดังคำกล่าวที่ว่าไม่มีใครรู้จักลูกชายดีไปกว่าพ่อของเขา เอสติดตามหนวดขาวมาหลายปีแล้วเอสมีบุคลิกแบบไหนกันนะ เขารู้ดีว่าตัวเองเป็นคนหุนหันพลันแล่นและเลือดร้อน ตอนนี้เขากำลังกังวลมากเอสจะไปก่อเรื่องวุ่นวายให้ชิโมสึกิโซรายะหรือเปล่านะ ฉันหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่หนวดขาวกำลังภาวนาให้เอสกลับมาอย่างปลอดภัย ลูกเรือที่รับผิดชอบในการสังเกตเส้นทางก็ตะโกนขึ้นมาทันที มีคนกำลังเข้ามาหาเราเร็วๆนี้ทุกคนโปรดระวัง หนวดขาวเริ่มตื่นตัวทันที เขามาที่ดาดฟ้าและมองไปทางผู้คนที่มา และพบเรือใบเล็กที่เร็วแล่นเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว ชายบนเรือดูคุ้นๆอยู่บ้างหนวดขาวครุ่นคิดอย่างพินิจพิเคราะห์และจำเขาได้ทันที ไคอา หนวดขาวคิดกับตัวเองว่ามีบางอย่างผิดปกติ คาเอยะไม่ใช่คนสนิทของชิโมสึกิโซรายะเหรอ ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นกับเอสจริงๆเหรอ หนวดขาวไม่ได้ทำอะไรหุนหันพลันแล่น แต่เฝ้าดูคียะเข้าหาเขา ชายคนนี้คือไคอาที่ปรึกษาของชิโมสึกิโซรายะเชิญขึ้นไป ไม่มีใครกล้าหยุดคียะและเขาก็ขึ้นเรือของหนวดขาวได้อย่างง่ายดาย หนวดขาวมองคาเอยะด้วยความเฉยเมย และไม่ตรวจพบเจตนาฆ่าใดๆจากคาเอยะ ยิ่งกว่านั้นไกอามาตัวเปล่าโดยไม่มีแม้แต่อาวุธติดตัวไปด้วย หลังจากยืนยันว่าเคยะไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หนวดขาวก็ถอนหายใจยาวแล้วถาม ไคอาทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่กับฉันในเมื่อคุณไม่ได้อยู่กับชิโมสึกิโซรายะ คาเอยะไม่ตอบคำถามของหนวดขาวแต่กลับถามแทน เอสลูกทูนหัวของคุณหายไปคุณไม่เป็นกังวลเลยเหรอ แม้ว่าสีหน้าของหนวดขาวจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่เขาก็รู้สึกตกใจอย่างมากในใจ เคยะพูดตรงเกินไปเขาเข้าประเด็นเลยถามเอสตรงๆ ดูเหมือนนะว่าเอสจะตกไปอยู่ในมือของชิโมสึกิโซราจริงๆ ขีด เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หนวดขาวก็ถามอย่างไม่สนใจ ดูเหมือนนะว่าเอสอยู่ในมือของคุณแล้ว วันนี้คุณมาที่นี่เพื่อแสดงพลังของคุณเหรอ เมื่อได้ยินดังนั้นคาเอยะก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา เขาไม่มีเวลาแสดงพลังออกมาเขาเพียงได้รับคำสั่งจากชิโมสึกิโซราเอะและหวังว่าจะได้พบกับหนวดขาว ฮ่าฮ่าหนวดขาวคุณเข้าใจผิดแล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใครนะแค่เจ้านายของฉันต้องการคุยกับคุณเท่านั้น อีก7 วันหัวหน้าของเราจะรอคุณอยู่ที่เกาะปีศาจ หวังว่าคุณคงมาตามที่สัญญาไว้นะ ถ้าคุณไม่มา ไกอาไม่ได้พูดจบแต่หันหลังกลับและกระโดดขึ้นเรือใบลำเล็กอีกครั้งแล้วจากไปอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงหนวดขาวและลูกเรือของเขาที่ตกตะลึงดอกจัน บทที่ 216 ตั๊กแตนตำข้าวสะกดรอยตามจักจั่นโดยไม่รู้ว่ามีนกขมิ้นอยู่ข้างหลัง แม้ว่าไกอาจะไม่ได้พูดจบประโยคแต่ความหมายก็ชัดเจน ถ้าหนวดขาวไม่ไปชีวิตของเอสก็คงไม่สามารถรับประกันได้แต่อย่างใด ปัง หนวดขาวบดเก้าอี้ข้างๆเขาและออกคำสั่งอย่างดุเดือด ปรับทิศทางทันทีและไปยังเกาะปีศาจทันที หนวดขาวเป็นชายผู้ภักดีและชอบธรรมมาโดยตลอด และจะไม่มีวันทอดทิ้งเอส เนื่องจากชวงยูเขางี้อิงขอให้พวกเขาพบตอนนี้พวกเขาก็ควรพบเช่นกัน หนวดขาวเคยสงสัยมาก่อนนะว่าชิโมสึกิโซรายังไม่ได้ลงมือกับพวกเขาและอาจมีการสมรู้ร่วมคิดบางอย่าง การพบกันครั้งนี้จะเป็นโอกาสดีที่จะได้รู้ความจริง ข่าวการจับกุมเอสไปถึงกองบัญชาการนาวิกโยธินอย่างรวดเร็ว เอสเป็นกระดูกสันหลังของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว และค่าหัวของเขาเป็นรองเพียงหนวดขาวเท่านั้น กองบัญชาการกองทัพเรือได้ส่งกำลังพลไปหลายครั้งเพื่อหวังยึดครอง แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จที่โมสึกิโซราเอะยึดครองได้อย่างไม่คาดคิด โมบูตูยิ้มเล็กน้อยหลังจากได้ยินข่าว ฉันคิดอยู่ก่อนแล้วว่าจะมีวิธีใดที่จะทำให้ชิโมสึกิโซราเอะและหนวดขาวต่อสู้กันได้หรือไม่ ฉันไม่คาดคิดเลยว่าไอ้โง่เอสจะไปยั่วชิโมสึกิโซราอิงเองซะเองเขามันโง่จริงๆ ฉันเพิ่งรับตำแหน่งพลเรือเอกและอารามากิก็ไม่พอใจอย่างมากฉันแค่อยากหาทางฆ่าชิโมสึกิโซรายะกับหนวดขาวสักคนถ้าฉันได้ผลลัพธ์อันน่าเหลือเชื่อแบบนี้ ฉันจะไม่ต้องกังวลว่าพวกเขาจะต่อต้านฉันอีกต่อไป โมบูตูสามารถนั่งในตำแหน่งจอมพลได้ด้วยการสมคบคิดและกลอุบาย และผลงานของเขาต่อกองทัพเรือก็มีจำกัดมาก ตอนนี้สถานะของเขาไม่มั่นคงมีคนจำนวนมากต่อต้านเขา หากเขาไม่สามารถแสดงผลลัพธ์บางอย่างที่สามารถยืดสถานการณ์ออกไปได้ เขาจะไม่สามารถอธิบายตัวเองต่อไปได้ ความขัดแย้งระหว่างชิโมสึกิโซราเอะและหนวดขาวครั้งนี้ทำให้โมบูตูมีโอกาส โมบูตูไม่ยอมปล่อยให้เขาต่อสู้กับชิโมสึกิโซรายิงและคนอื่นๆเพียงลำพังความเสี่ยงและค่าใช้จ่ายสูงเกินไป และเขาไม่อยากแบกรับมัน แต่ถ้าหากเขาสามารถปล่อยให้ชิโมสึกิโซราเอะและหนวดขาวต่อสู้กันและเขาได้รับประโยชน์จากมันได้นั่นก็จะสมบูรณ์แบบ เขายังได้ยินมาอีกว่าชิโมสึกิโซราเอะไม่ได้ฆ่าเอสหลังจากจับตัวเขาไปแล้ว แทนที่จะทำเช่นนั้นเขากลับชวนหนวดขาวไปเจรจาที่เกาะปีศาจ หากเขาสร้างปัญหาระหว่างการเจรจาระหว่างชิโมสึกิโซรากับหนวดขาวและทำลายความไว้วางใจระหว่างทั้งสองแล้วปัญหามากมายก็จะคลี่คลายเมื่อชิโมสึกิโซราเอะและหนวดขาวเริ่มต่อสู้กันและได้รับบาดเจ็บ เขาจึงสามารถก้าวออกมาและเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้โมบูตูจึงได้ออกคำสั่งแรกของเขาในฐานะจอมพลแห่งกองทัพเรือ สั่งการให้กองทัพเรือเคลียร์น้ำรอบเกาะอัลคาทราสทันทีและห้ามไม่ให้ใครเข้าใกล้ ในขณะที่ชิโมสึกิโซรายะกำลังเจรจากับหนวดขาวจงเปิดฉากโจมตีกองเรือของหนวดขาวแบบกระทันหัน หลังจากการโจมตีแอบสำเร็จให้ถอยกลับทันทีและรอให้อีกฝ่ายได้รับผลประโยชน์ หลังจากได้รับคำสั่งแล้วลูกน้องของโมบูตูไม่กล้าที่จะรอช้าและปฏิบัติตามคำสั่งของโมบูตูอย่างรวดเร็ว น่านน้ำใกล้เกาะอัลคาทราสได้รับการกำหนดให้เป็นเขตห้ามแล่นเรือและเรือพาณิชย์ทั้งหมดถูกห้ามไม่ให้เข้ามา โมบูตูเองก็มาถึงบริเวณใกล้เกาะเดวิล 0.4 ล่วงหน้าไป1ก้าวและซ่อนตัวอย่างเงียบๆ กองทัพเรือเพิ่งจะซ่อนตัวเสร็จเมื่อทีมของหนวดขาวมาถึงเกาะปีศาจ หนวดขาวระมัดระวังตัวมาก หลังจากสำรวจบริเวณโดยรอบและไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆเขาก็ขึ้นเรือไปยังเกาะปีศาจด้วยความสบายใจ ซวงเยโว่คงอิงยังไม่มารอก่อนนะ ฉันหวังว่าเราจะสามารถช่วยเอสได้อย่างปลอดภัย 217 ยืนยันว่าไม่มีอันตรายขึ้นฝั่งเกาะ หลังจากส่งมอบสินค้าแล้วชิโมสึกิโซระยิงก็มาถึงเกาะปีศาจทันทีตามที่ตกลงกันไว้ ในเวลานี้เกาะปีศาจก็สงบลงซวงเยโว่คงอิงสำรวจอยู่พักหนึ่งแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ นอกจากเรือของหนวดขาวแล้วไม่มีใครเข้ามาใกล้อีก ชิโมสึกิโซระสั่งให้เรือจอดเทียบท่าและปล่อยให้ไคอาขึ้นฝั่งก่อน ไคอาเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากได้รับคำสั่งแล้วเคยะก็กระโดดขึ้นไปบนชายฝั่งโดยไม่ลังเลและวิ่งไปหาหนวดขาวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หนวดขาวได้รออาชิโมสึกิโซระอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดของเกาะปีศาจมาเป็นเวลานาน และไม่มีใครอยู่รอบๆตัวเขาเลยยกเว้นหนวดขาวเอง หนวดขาวถามทันทีหลังจากเห็นเคยะทำไมชงยูเขางี้อิงยังไม่ขึ้นมาอีก ไกอาตอบกลับด้วยรอยยิ้มซวงเยโว่คงอิงระมัดระวังตัวมากเขาขอให้ฉันเข้าไปตรวจสอบก่อนแล้วเขาจะขึ้นมาหลังจากแน่ใจว่าไม่มีปัญหาอะไร หนวดขาวรู้สึกหมดหนทางเขาทำอะไรไม่ได้เลยลูกทูนหัวของเขายังคงอยู่ในมือของชิโมสึกิโซราอิงถึงแม้ว่าชิโมสึกิโซราอิงจะถ่วงเวลาไว้เขาก็ยังไม่มีทางออกที่ดี คุณน่าจะตรวจสอบดูตั้งแต่ตอนนี้แล้วไม่มีอะไรอยู่ที่นี่ ฉันไม่ได้ซุ่มโจมตีอะไรคุณน่าจะโล่งใจได้แล้ว คาเอยยิ้มและพยักหน้าโดยไม่สนใจหนวดขาวแต่วิ่งกลับไปที่เรือและบอกข้อมูลนี้กับชิโมสึกิโซราเอะ ชิโมสึกิโซรายะฉันได้ทำการลาดตระเวนไปแล้วเกาะปีศาจทั้งหมดถูกกวาดล้างไปหมดแล้วไม่มีใครเหลืออีกแล้วนอกจากหนวดขาว ชิโมสึกิโซรายะยืนอยู่บนเสากระโดงเรือและมองไปยังที่ตั้งของเกาะปีศาจและพบว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ ตอนนั้นเองที่ซวงเยโว่คงอิงรู้สึกโล่งใจอย่างน้อยเธอก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกซุ่มโจมตี หากพูดถึงความสามารถในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวแล้วชิโมสึกิโซระเหนือกว่าหนวดขาวมากและชิโมสึกิโซระก็ไม่กลัวใครในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว แต่ชิโมสึกิโซระกลับกังวลว่าจะถูกซุ่มโจมตีหลังจากเขาและไคอาออกสำรวจพวกเขาก็พบว่าอีกฝ่ายไม่ได้ซุ่มโจมตีชิโมสึกิโซระจึงโล่งใจ โอเคฉันจะขึ้นฝั่งแล้วชิโมสึกิโซระขึ้นฝั่งเพียงลำพังโดยไม่พาใครมาด้วยแม้แต่คาเอยะส่วนหนึ่งก็เพื่อแสดงความจริงใจต่อหนวดขาว ในทางกลับกันเพื่อให้แน่ใจถึงความปลอดภัยของเรือชิโมสึกิโซระจึงออกจากเรือไปและงานด้านความปลอดภัยโดยรวมก็สามารถมอบให้กับไคอาเท่านั้น ชิโมสึกิโซระยะตบไหล่ของไกอาแล้วพูดว่า เจ้าไม่จำเป็นต้องตามข้ามาหนวดขาวคงไม่มีความกล้าที่จะหันมาต่อต้านข้าหรอก แค่ยืนอยู่บนเรือก็ปลอดภัยทั้งเรือแล้วเพื่อป้องกันการลอบโจมตีจากด้านหลัง ไคยะกังวลเรื่องความปลอดภัยของชิโมสึกิโซระมากตอนแรกเขาอยากจะตามเธอไปแต่หลังจากคิดดูดีๆแล้ว สิ่งที่ชิโมสึกิโซระยิงพูดนั้นถูกต้องความปลอดภัยของเรือดูเหมือนจะสำคัญกว่า โอเคงั้นฉันจะไม่ขึ้นไปด้วยแค่ระวังตัวไว้ก็พอ ชิโมสึกิโซระยังไม่ได้พูดอะไรอีกและกระโดดลงจากเรือทันทีและมาถึงเกาะปีศาจในไม่ช้า หนวดขาวรออยู่ที่เกาะปีศาจมานานหลังจากเห็นชิโมสึกิโซระยะหนวดขาวก็เต็มไปด้วยความเกลียดชัง แต่ภายนอกเขาแสร้งทำเป็นเคารพมากเดินเข้าไปหาชวงยูเขางี้อิงแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ซวงเยโว่คงอิงคุณยังเด็กและมีแววมากตอนที่ฉันอายุเท่าคุณฉันไม่แข็งแรงเท่าคุณ คำพูดของหนวดขาวไม่ได้เป็นคำชมเชยชิโมสึกิโซราเอะเลยสักนิดแต่มันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆตอนที่เขาอายุเท่าชิโมสึกิโซราเอะเขาก็เป็นแค่ลูกเรือธรรมดาคนหนึ่ง และชิโมสึกิโซราเอะก็กลายเป็นโจรสลัดที่มีชื่อเสียงระดับโลกไปแล้ว 218 กลุ่มโจรสลัด2กลุ่มรวมตัวเมื่อเผชิญกับคำชมของหนวดขาวชิโมสึกิโซรายะก็นิ่งเฉยเธอเพียงยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า หนวดขาวเจ้าไม่ต้องชมข้าอีกต่อไปแล้วเจ้าก็สู้สุดใจข้าก็เช่นกัน ทักษะการพูดแบบนี้ไม่มีประโยชน์กับเราทั้งสองคนเลยเรามาคุยเรื่องจริงจังกันดีกว่า หนวดขาวได้บรรลุสถานะปัจจุบันของเขาได้เพราะการทำงานหนัก เขาเริ่มต้นจากการเป็นกะลาสีเรือที่อยู่ตำแหน่งล่างสุดของสังคมและค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจนถึงตำแหน่งปัจจุบันโดยได้สัมผัสกับการฟันดาบการนองเลือดและความรุนแรงตลอดมา มีเพียงตัวเขาเองเท่านั้นที่รู้ว่าน่าเสียดายที่หนวดขาวแก่มากแล้วและไม่มีเรือลำใดในโลกใหม่ที่จะพาเขาไป หากเขาอายุน้อยกว่านี้อีกสัก2-3 ปี เขาคงไม่ประนีประนอมเหมือนอย่างที่ทำอยู่ทุกวันนี้ เมื่อเผชิญหน้ากับซวงเยโว่คงอิงน่าเสียดายที่กาลเวลาโหดร้ายเหลือเกิน หนวดขาวพูดอย่างหมดหนทาง คนรุ่นใหม่ของคุณนี่ตรงไปตรงมาจริงๆ เอาละเมื่อคุณเลือกที่จะพูดตรงไปตรงมา ฉันจะไม่ปิดบังอะไรทั้งนั้น วันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อเอสโดยเฉพาะ ตราบใดที่เธอมอบเอสให้ฉันฉันจะให้อะไรก็ได้ที่เธอต้องการ หนวดขาวอายุมากแล้วและความฝันที่เขามีเมื่อตอนยังเด็กก็ไม่มีความหมายสำหรับเขาอีกต่อไป เขาลืมความฝันที่จะเป็นราชาโจรสลัดไปนานแล้ว สิ่งเดียวที่เขาคิดไว้คือการปกป้องลูกชายของเขา เขาคิดเรื่องนี้มาดีแล้วตราบใดที่ชิโมสึกิโซรายังปล่อยเอสไปได้ ตราบใดที่เขาสามารถรับรองความปลอดภัยของเอสได้ หนวดขาวก็จะต้องจ่ายราคาใดๆก็ตาม ชิโมสึกิโซรายะมองดูหนวดขาวด้วยสีหน้ามุ่งมั่น และจู่ๆก็หัวเราะออกมา ดูเหมือนหนวดขาวจะไม่มีเป้าหมายอะไรเลย วีรบุรุษทุกคนย่อมแก่ตัวลงในสักวันหนึ่ง แม้ว่าหนวดขาวเคยเป็นบุคคลที่ทรงพลัง และแม้ว่าเขาเคยปรารถนาที่จะกลายเป็นราชาโจรสลัด แต่เมื่อเผชิญกับร่างกายที่แก่ชราลงเรื่อยๆเขาก็คงเลือกได้เพียงดูแลคนที่เขารักเท่านั้น ชิโมสึกิโซรายิงยังคงชื่นชมหนวดขาวมากดังนั้นเธอจึงไม่ได้ตั้งใจจะทำให้สิ่งต่างๆยากขึ้นสำหรับเขาแต่พูดด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องห่วงนะตอนนี้เอสปลอดภัยแล้วฉันจะไม่ฆ่าเขาหรอกวันนี้ฉันเรียกนายมาที่นี่หวังว่าจะได้เจรจากับนายบ้างเราจะร่วมมือกันได้ ชิโมสึกิโซรายิ้มและหยิบข้อตกลงความร่วมมือออกมาจากกระเป๋าและวางไว้ตรงหน้าหนวดขาวอย่างเปิดเผย นี่คือข้อตกลงความร่วมมือลองดูสิผู้พิทักษ์มิดการ์ดของฉันกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวถ้าเรารวมพลังกันจะไม่มีใครในมหาสมุทรสามารถแข่งขันกับเราได้ หนวดขาวรับข้อตกลงความร่วมมือจากชิโมสึกิโซราเอะแล้วพิจารณาอย่างละเอียดจากนั้นเขาจึงเข้าใจเจตนาของชิโมสึกิโซราเอะ ปรากฏว่าซวงเยโว่คงอิงลำบากยากเข็ญมามากมายเพียงเพื่อข้อตกลงความร่วมมือที่เรียกกันนี้ดูเหมือนว่าซวงเยโว่คงอิงมุ่งมั่นที่จะคว้ามันมาให้ได้ หากเขายังเด็กหนวดขาวคงไม่ยอมรับข้อตกลงเช่นนั้น เพราะเขาเองก็ใฝ่ฝันอยากเป็นราชาโจรสลัดเหมือนกันเขาจะด้อยกว่าคนอื่นได้อย่างไรกันเขาเซ็นสัญญาความร่วมมือกับชิโมสึกิโซราเอะ นั่นหมายความว่าเขาต้องเชื่อฟังคำสั่งของชิโมสึกิโซรายะซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่านั่นเป็นความอับอายขายหน้าสำหรับเขา แต่สถานการณ์ตอนนี้ต่างออกไปหนวดขาวแก่แล้วสุขภาพก็ไม่ดีเท่าเมื่อก่อนเขาไม่มีความสามารถหรือความปรารถนาที่จะเป็นราชาโจรสลัดต่อไป ในกรณีนี้คงจะดีกว่าถ้าเข้าร่วมกับชงยูคองยี่อิงอย่างน้อยก็สามารถเปิดทางออกให้กับลูกชายของเขาได้219 การโจมตีที่ไร้ยางอายของกองทัพเรือ จริงๆแล้วหนวดขาวอยากจะเกษียณจากวงการศิลปะการต่อสู้มานานแล้วหลังจากต่อสู้และฆ่าฟันกันมาหลายปีเขาก็ได้รับอะไรมากมายจริงๆ แต่ร่างกายของเขากลับแก่ลงเรื่อยๆเขาไม่อาจอยู่แบบนี้ต่อไปได้อีกแล้วเขาไม่สนใจหรอกเพราะเขาเป็นคนโดดเดี่ยว แต่เขามีลูกทูนหัวเยอะแยะไปหมดแถมยังอายุยังน้อยอีกต่างหากเขาคงปล่อยให้กองทัพเรือจับพวกเขาไปไม่ได้หรอก หนวดขาวต้องการที่จะเกษียณจากโลกแต่ชื่อเสียงของเขานั้นยิ่งใหญ่เกินไปและแม้แต่ลูกชายของเขาเองก็ไม่สามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้ ตอนนี้ชงยูคองยี่อิงถือกำเนิดขึ้นและมีชื่อเสียงมากกว่าเขาดูเหมือนว่าการให้ลูกชายของเขาเข้าร่วมกับชงยูคองยี่อิงจะเป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุด หลังจากหนวดขาวมีเพียงชิโมสึกิโซราเอะเท่านั้นที่มีความแข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับกองทัพเรือ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หนวดขาว950ก็พยักหน้าเงียบๆไม่ได้ปฏิเสธคำขอของชิโมสึกิโซราเอะแต่พูดด้วยรอยยิ้ม ฉันสามารถร่วมมือกับคุณได้แต่ฉันมีคำขออย่างหนึ่ง นั่นหมายความว่าลูกชายของฉันจะต้องได้รับสถานะที่เท่าเทียมกัน เมื่อเรารวมกันแล้วพวกเราทุกคนจะกลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณแต่ฉันไม่ต้องการให้คุณปฏิบัติกับเราแตกต่างกัน ซวงเยโว่คงอิงยิ้มแย้มเขาเป็นคนที่สรรหาคนเก่งๆมาโดยตลอดและปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างเท่าเทียมกันตราบใดที่พวกเขามีความสามารถและซื่อสัตย์เพียงพอซวงเยโว่คงอิงก็จะปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างเท่าเทียมกันเสมอ หนวดขาววางใจได้ว่าจะไม่มีอะไรวุ่นวายเกิดขึ้นไม่ต้องห่วงหรอกตราบใดที่ลูกๆของคุณยังซื่อสัตย์ต่อฉันและไม่ทำอะไรเลอะเทอะฉันจะปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างไม่ยุติธรรมได้อย่างไร ผมให้ความสำคัญกับความสามารถและความภักดีเสมาอามา ตราบใดที่พวกเขาไม่ก่อปัญหาใดๆฉันจะไม่ปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างไม่ยุติธรรม หนวดขาวพยักหน้าเงียบๆเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเชื่อใจชิโมสึกิโซรายะ เขาหยิบปากกาขึ้นมาและเซ็นชื่อของเขาในข้อตกลงความร่วมมือของชิโมสึกิโซระ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเขาจะละทิ้งเป้าหมายเดิมอย่างสิ้นเชิง จะไม่มีกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวอยู่ในโลกนี้อีกต่อไป และจะถูกแทนที่ด้วยผู้พิทักษ์มิดการ์ดที่แข็งแกร่งกว่า ขณะที่ชิโมสึกิโซราเอะและหนวดขาวกำลังเตรียมตัวลงนามในข้อตกลง โมบูตูที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆก็ยุ่งอยู่เช่นกัน เขาเป็นผู้นำกองบัญชาการกองทัพเรือไปยังบริเวณเกาะปีศาจและเข้าใกล้กองเรือของหนวดขาวอย่างเงียบๆ ความสนใจที่เหลือของทีมหนวดขาวมุ่งไปที่เกาะปีศาจเป็นหลัก ไม่มีใครสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆของโมบูตูดังนั้นแม้ว่าโมบูตูจะเข้ามาใกล้ก็ไม่มีใครสังเกตเห็น เมื่อเห็นผลลัพธ์นี้โมบูตูก็หัวเราะออกมา พระเจ้ากำลังช่วยฉันอยู่ไม่มีใครที่บ้านหนวดขาวสังเกตเห็นเราเลย เปิดฉากโจมตีแบบแอบโจมตีตอนนี้ คุณต้องจำไว้เป้าหมายปัจจุบันของคุณไม่ใช่การฆ่าหนวดขาวหรือฆ่าใครอื่นเป้าหมายของคุณคือการทำลายล้างเท่านั้น เพื่อทำลายความไว้วางใจระหว่างชิโมสึกิโซราเอะและหนวดขาว เมื่อนกปากซ่อมและหอยต่อสู้กัน ชาวประมงก็เป็นฝ่ายได้เปรียบ คนของโมบูตูเข้าใจเจตนาของโมบูตูอย่างรวดเร็ว พวกเขาจึงเคลื่อนพลเข้าใกล้กองเรือของหนวดขาวอย่างเงียบๆและเปิดฉากโจมตีอย่างกระทันหันใต้เรือ บูม การระเบิดครั้งใหญ่ดึงดูดความสนใจของคนส่วนใหญ่ ในที่สุดฟีนิกซ์มาโคก็ตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาจึงรีบสั่งให้ลูกเรือบนเรือตั้งรับทันที มีคนกำลังเปิดฉากโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว ทุกคนโปรดระวัง แจ้งหนวดขาว ดอกจัน บทที่ 220 อย่าหุนหันพลันแล่นให้ดูหลักฐาน มาโคไม่ไว้ใจชิโมสึกิโซราอิงเขาคิดเสมอว่าการร่วมมือกับชิโมสึกิโซราอิงนั้นเป็นประโยชน์ต่ออยู่ฮัว มู่ผิง แต่หนวดขาวได้ออกคำสั่งไปแล้วและเขาไม่กล้าคัดค้านเขาจึงทำได้เพียงยืนเฝ้ารอบเกาะปีศาจ บัดนี้กลุ่มโจรสลัดทั้งหมดถูกโจมตีอย่างกระทันหัน เขาไม่กล้าที่จะชักช้าและรีบส่งสัญญาณแสงไปยังหนวดขาว บอกให้ระวังความปลอดภัยและป้องกันไม่ให้ชิโมสึกิโซราเปิดฉากโจมตีแบบลอบโจมตีทันที ขณะที่หนวดขาวกำลังเจรจารายละเอียดเฉพาะเจาะจงของข้อตกลงกับชิโมสึกิโซราเอะเขาก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมา เขาหันกลับไปอย่างรวดเร็วและพบว่าเรือของเขาถูกโจมตีอย่างกระทันหัน ควันหนาพวยพุ่งขึ้นและแสงสัญญาณของมาโก้ก็สว่างขึ้นในเวลานี้และหนวดขาวก็ตื่นตัวในทันที แม้ว่าเขาจะวางแผนที่จะลงนามข้อตกลงกับชิโมสึกิโซรายะแต่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่เคยร่วมมือกันมาก่อน บัดนี้กองเรือของเขาถูกโจมตีอย่างกระทันหัน เหตุใดเขาจึงไม่สงสัยซวงเยโว่คงอิง หนวดขาวมองไปที่ชิโมสึกิโซรายะด้วยความไม่สนใจกำมีดไว้ในมือและพูดเสียงดัง ซวงเยโว่คงอิงเจ้าหมายความว่ายังไง เจ้าไม่ชวนข้าไปเจรจาหรือ ซวงเยโว่คงอิงขมวดคิ้วอย่างหมดหนทาง เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดการระเบิดขึ้น เขาขอให้ไคอาเป็นผู้ควบคุมการเฝ้าระวังและไม่ได้ออกคำสั่งโจมตีใดๆเลยสมาชิกในทีมของเขามีความภักดีอย่างสูงและเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะโจมตีโดยไม่มีเหตุผลใดๆต้องมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นแน่ๆ ชิโมสึกิโซรายิงพูดเสียงดัง หนวดขาวอย่าใจร้อนสิ เราไปดูกันก่อนดีกว่า ชิโมสึกิโซรายังมั่นใจว่าเธอไม่ได้ออกคำสั่งโจมตีใดๆและเธอไม่ได้ทำเช่นนี้แน่นอน คำสั่งของไกอามีไว้เพียงเพื่อปกป้องความปลอดภัยของทีมของเขาเท่านั้น เขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้โดยไม่มีเหตุผล ชิโมสึกิโซรายังสงสัยว่าอาจมีอะไรผิดปกติตอนนี้เขาอยู่บนเกาะปีศาจแล้วและไม่มีทางยืนยันสถานการณ์ที่อยู่บนภูเขาได้ เขาจึงทำได้เพียงรีบเชิญหนวดขาวลงไปสังเกตการณ์ มาดูกันก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต้องสงบสติอารมณ์กันก่อน ลงจากภูเขาไปดูกันเถอะถ้าเป็นคนของฉันจริงๆฉันจะไม่มีวันปล่อยเขาไป หนวดขาวจ้องมองชิโมสึกิโซรายะด้วยฟันที่กัดแน่นเขาโกรธมากที่คิดว่าลูกๆของเขาถูกโจมตีอย่างกระทันหัน แต่เมื่อเห็นความจริงใจบนใบหน้าของชวงยูเขางี้อิงเขาก็ไม่แน่ใจ เพื่อที่จะค้นหาว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับชวงยูเขางี้อิงหรือไม่ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากลงจากภูเขาไปกับชวงยูเขางี้อิงเพื่อดู โอเคไปดูสถานการณ์ก่อนดีกว่าชิโมสึกิโซระและหนวดขาวรีบลงจากภูเขาและมาถึงที่ตั้งกองเรือของหนวดขาวพวกเขาพบว่ากองเรือทั้งหมดถูกโจมตีอย่างหนัก เรือหลายลำไม่สามารถเริ่มเดินเรือได้อีกต่อไปและต้องสร้างใหม่แต่ก็ยังไม่พบฆาตกร เมื่อมาโก้เห็นหนวดขาวเข้ามาเขาก็รีบเข้าไปไอ้สารเลวนั่นชวงยูเขางี้อิงโจมตีแบบลอบโจมตี พ่อเราร่วมมือกับพวกมันไม่ได้อีกแล้วร่วมมือกับพวกมันตอนนี้ก็เหมือนกับพยายามจะแกะหนังเสือเอาละมาทำตอนนี้เลย มาโคเร่งเร้าหนวดขาวและวางแผนที่จะรวมร่างกับหนวดขาวแม้จะแลกมาด้วยชีวิตเขาก็จะไม่ร่วมมือกับชิโมสึกิโซระเอะอีกต่อไป เมื่อชวงยูเขางี้อิงเห็นท่าทางเร่งรีบของอีกฝ่ายเธอก็ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ คุณรีบร้อนอะไรขนาดนั้นคุณมีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ว่าฉันทำแบบนี้ไหมนี่ไม่ใช่แค่การใส่ร้ายฉันเหรอหนวดขาวกับข้าอยู่บนภูเขาตลอดเวลาเราไม่ได้ลงมาเลยแกจะบอกว่าข้าเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรเมื่อคุณพูดคุณต้องมีหลักฐานดอกจันจบตอนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องนิยาย 2700x เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินช่องทำนิยายสนับสนุนได้ที่ ทรูมันนี่ 064-203-9152 จุลภาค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  จุลภาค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